สวัสดีครับ ผมนายณัฐวัฒน์ ปัสสาวะนัง ม.หก เลขสาม เลขที่สิบเก้า งานชิ้นที่สาม เรื่องทฤษฎีเกี่ยวกับประชากร ในทางในทางประชากรศาสตร์ มีทฤษฎีที่กล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงประชากรอยู่หลายทฤษฎีด้วยกัน โดยเฉพาะทฤษฎีในระยะแรกๆนั้น นักปรัชญาและนักเศรษฐศาสตร์เป็นผู้ตั้งขึ้นโดยอาศัยจากการเปลี่ยนแปลงประชากรของประเทศต่างๆในยุโรปเป็นพื้นที่และแล้วนำมารวมเข้ากับแนวคิดทางด้านสังคมและเศรษฐกิจเพื่อช่วยอธิบายถึงสาเหตุต่างๆที่ทำให้จำนวนประชากรเปลี่ยนแปลงทฤษฎีต่างๆเหล่านี้ได้แสดงถึงความแตกต่างของแนวความคิดของผู้ตั้งทฤษฎีรวมทั้งข้อดีและข้อจำกัดต่างๆ เพราะทฤษฎีแต่ละทฤษฎีอาศัยข้อมูลพื้นฐานและแนวคิดอยู่ในวงจำกัดในช่วงระยะเวลาที่ผู้ตั้งทฤษฎีนั้นๆยังมีชีวิตอยู่ ฉะนั้นบางทฤษฎีจำเป็นต้องจึงจำจึงเป็นจริงสำหรับการเปลี่ยนแปลงประชากรของประเทศนั้น และบางทฤษฎีก็อธิบายคลุมเครือทฤษฎีประชากรที่เกิดขึ้นในระยะหลังๆคือศตวรรษที่ยี่สิบมีทฤษฎีที่สนับสนุนและโต้แย้งทฤษฎีเก่าๆ โดยใช้ข้อเท็จจริงและใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายบรรดาทฤษฎีประชาประชากรต่างๆที่ควรทราบ พอจะสรุปสาระสำคัญได้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ลัทธิพาณิชนิยม เป็นลัทธิที่เกิดขึ้นในสมัยศตวรรษที่สิบแปด เอ้ย สิบเจ็ด และสิบแปด โดยพิจารณาประชากรในแง่ประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจการเมืองและทหารรวมทั้งเน้นประโยชน์ที่ได้จากการมีจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้น เพิ่มมากว่าเป็นการเพิ่มบุคคลที่อยู่ในวัยแรงงาน ซึ่งจะทำให้ค่าจ้างแรงงานถูกพวกนี้จึงส่งส่งเสริมให้มีการสมรสและถ้ามีประชากรเพิ่มมากก็เกินไปก็จะแก้ไขปัญหานั้นด้วยการส่งประชากรอยู่ไปอยู่ยังประเทศอาณานิคมสิทธิ สิทธินี่ไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องคุณภาพประชากร สอง ทฤษฎีทางประชากรของมัลธัส มัลธัสผู้ตั้งทฤษฎีนี้เป็นนักเศรษฐศาสตร์และนักบวชชาวอังกฤษ มัลธัสอาศัยข้อมูลจากการเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจและข้อมูลการเพิ่มประชากรของประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นพื้นฐานประกอบแนวความคิดในการตั้งทฤษฎีนี้จากแนวความคิดของมัลธัสที่พิมพ์ไว้ในหนังสือตั้งแต่แรกและครั้งสุดท้ายพอจะสรุปสาระสำคัญได้ดังนี้ หนึ่ง อาหารเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมนุษย์ สอง ความรู้สึกในเพศตรงข้ามเป็นสิ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ สาม ประชากรขึ้นอยู่กับเครื่องยังชีพและประชากรจะเพิ่มขึ้นเมื่อเครื่องยังชีพเพิ่มมากขึ้น ยกเว้นจะมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาควบคุมมัลธัสเสนอว่าสิ่งที่ควบคุมได้แก่ข้อห้ามทางศีลธรรม ความเชื่อ และความยากแค้น สี่ การเพิ่มประชากรไม่ไม่ได้สมดุลกับการเพิ่มของอาหารเครื่องยังชีพกล่าวถึง การเพิ่มประชากรจะเพิ่มทวีให้อัตราเลขาคณิตส่วนมากเพิ่มของอาหารและเครื่องยังชีพจะเพิ่มเป็นสองเท่าในทุก ๆ ช่วงเวลาระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี